สวัสดีครับบูครับ สวัสดีครับนักลงทุนครับ ได้ยินใช่ไหมครับ
ครับ ชัดเจนครับ
ครับเอ่อพี่ขอเริ่มต้นที่ CPAXT ก่อนนะครับกำไร quarter หนึ่งเราคิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอาจจะต่ำกว่าที่ตัวเลขที่เราเคยคาดไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อมันถ้าเปรียบเทียบในลักษณะของ year on year เนี่ยการเติบโตก็ยังถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับ เด่นเอ่อสุดเอ่อเป็นอันดับสองของกลุ่มนะครับรองจากตัว ซี พี ออล นะครับ กลุ่มโต สิบสาม CPAXT โตประมาณ สิบสี่ นะครับ Key Driver ที่สำคัญคือโลตัสกำลังฟื้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ดอกเบี้ยจ่ายลดลงนะครับในฝั่งของตัวที่มันเป็นตัวทอนในลักษณะของ year on year เนี่ยก็คือ Makro เขามี cost overrun ในแง่ของตัว ดี ซี ใหม่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะค่อยๆคลี่คลายในครึ่งหลังนะครับ เพราะว่าตัว ดี ซี ใหม่เนี่ยเขาคาดว่าจะเปิดเต็มรูปแบบนะครับในช่วงของครึ่งหลังของปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ระยะดังกล่าวเนี่ยจะมีการประหยัดในแง่ของตัวต้นทุนนะครับ การเติบโตจะเร่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายัง recommend buy target price สำหรับ CPAXT ก็คือ สามสิบเก้า บาทนะครับ